แวววัน บทที่10กรองการเชยทิพย์ แวววันเพิ่งจะรู้จักเพื่อนร่วมห้องคนนี้หลังจากที่เรียนหนังสือมาด้วยกันนานถึง3 เดือน กรองการเชยทิพย์ นั่งอยู่แถวเดียวกับแวววันแต่คนละด้านกันจึงห่างกันมาก แวววันทราบดีว่าเธอผู้นั้นชื่อกรองการ เพราะได้ยินอาจารย์เรียกชื่อให้ตอบคำถาม แต่ไม่เคยพูดกันเลย กรองการเป็นเด็กสาวร่างผอมผิวค่อนข้างดำเงียบขรึมหน้าบึ้งเฉยเมยจนน่ากลัว แวววันสังเกตเห็นว่ากรองการไม่พูดกับใครเลยไม่รู้จักใครเลย เวลาหยุดพักกลางวันกรองการไม่เคยลุกจากโต๊ะไปโรงอาหารหล่อนจะนั่งนิ่งอย่างนั้นอยู่กับกองหนังสือตรงหน้าถ้ามีใครหวังดีเอ่ยปากชวนให้ไปกินข้าวด้วยกันหล่อนจะตอบคำเดียวว่าไม่หิว กลับจากโรงอาหารแวววันมักเห็นเธอผู้นั้นฟุบหลับกับโต๊ะเรียน พอกริ่งบอกเวลาบ่ายโมงดังขึ้นหล่อนจะลุกขึ้นไปห้องน้ำล้างหน้าแก้ง่วง แล้วกลับมานั่งเรียนตลอดเวลา3 เดือนแวววันไม่เคยเห็นกรองการยิ้มเลย ไม่ว่าอาจารย์ผู้สอนจะคุยสนุกพูดตลกแค่ไหนแวววันเพิ่งได้ทราบว่ากรองการเดินมาเรียนหนังสือทุกวันและที่พักของหล่อนผู้นั้นอยู่ถึงสีลม กรองการเข้ามาจากปราจีนบุรีมาอาศัยอยู่บ้านคุณพิทยาข้างบ้านเรา ผ่องชวีพูดขึ้นในวันหนึ่งเมื่อสุปราณีบ่นว่ากรองการน่ากลัว คุณพิทยาเป็นคนปราจีนบุรีเหมือนกันกรองการเขาออกจากบ้านเช้ามากทีเดียวแหละแต่มาถึงทีหลังเราทุกวัน ผ่องชวีลดเสียงลงเมื่อพูดประโยคต่อไป เขาเดินมาเรียนทุกวันรถเมล์ก็ไม่นั่ง ข้าวกลางวันก็ไม่เคยกินอีกคนหนึ่งบอก ไม่เคยเห็นไปโรงอาหารเลย เขาเป็นอะไรของเขานะหรือว่าไม่มีเงินแต่ถ้าแกเป็นญาติคุณพิทยาก็ไม่น่าจะจนนี่นะคุณพิทยาออกรวยบ้านช่องใหญ่โต สงสัยจะไม่ใช่ญาติเห็นช่วยทำงานบ้านด้วยแล้วอยู่เรือนเล็กที่คุณพิทยาเขาให้คนใช้อยู่ไม่ได้อยู่บนเรือนใหญ่หรอกแต่เขาก็ต้องไม่ใช่คนใช้คงเป็นคนอาศัยเพราะมาจากจังหวัดเดียวกันเท่านั้นเอง ต่อจากนั้นก็ไม่มีใครสนใจกรองการอีก ทว่าแวววันสนใจเพราะคิดว่ากรองการเป็นบุคคลประเภทหัวอกเดียวกันกับหล่อนและดูจะแย่กว่าหล่อนเสียอีกอย่างน้อยแวววันยังมีเงินค่าข้าวกลางวันค่ารถและค่าหนังสือพร้อมมูลสายตาที่แวววันมองกรองการจึงเต็มไปด้วยความสงสารและเป็นมิตร กลางวันทำไมไม่ไปกินข้าวที่โรงอาหารล่ะ แวววันทำใจกล้าถามกรองการกรองการหน้าบึ้ง มองแวววันด้วยดวงตาเขียวปัดเป็นคำถามว่ายุ่งเรื่องส่วนตัวคนอื่นเขาทำไม เมื่อก่อนฉันอยู่โรงเรียนในสวนฉันห่อข้าวไปกินทุกวันประหยัดดีที่นี่ไม่ยักมีใครเอาข้าวมากินฉันต้องไปกินที่โรงอาหารเปลืองมากถ้ามีใครสักคนห่อข้าวมากินเหมือนเหมือนกันคงช่วยให้หายกระดากเพราะมีเพื่อน แวววันพูดเรื่อยๆฉันอยากห่อข้าวมากินเธอห่อข้าวบ้างไหมล่ะจะได้มีเพื่อน ฉันไม่เคยกินข้าวกลางวันมาหลายปีแล้วมันเลยชิน อ้าวแรกๆไม่หิวแย่หรือ แวววันกินข้าวเก่งทุกมื้อและหิวจนเกือบตาลายเมื่อถึงเวลาทั้งนี้เพราะแวววันต้องใช้แรงทั้งวัน หิวเหมือนกันแต่มันชินเสียแล้ว และทำไมต้องทนอดด้วย กรองการมองหน้าแวววันตรงๆสีหน้าค่อนข้างบึ้งตึง เธอจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับคนอื่นที่เขาอดอยากยากแค้นล่ะพวกชาวกรุงน่ะแสนสบายข้าวของทุกอย่างใช้เงินแลกเอาพวกเราคนบ้านนอกที่เป็นคนบ้านนอกจริงๆไม่ใช่ข้าราชการเจ้าขุนมูลนายน่ะต้องมากินจากหยาดเหงื่อแรงงานและพวกบ้านนอกที่ได้ดีในกรุงเทพก็พากันลืมบ้านเก่าไม่ยอมกลับไปปรับปรุงบ้านเกิดมาหลงอยู่ในเมืองกันหมด แวววันเพิ่งเคยได้ยินกรองการพูดยาวเหยียดวันนี้เองเพิ่งจะรู้ว่าหล่อนพูดเก่งเหมือนกันแต่ไม่ค่อยยอมพูดเพราะมีความเกลียดชังคนที่สบายกว่าอยู่ในใจ เธอก็เป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสมาเรียนพวกเธอเรียนจบได้งานทำก็คงเหมือนคนอื่นๆที่หางานในกรุงทำไม่กลับบ้าน ฉันได้ทุนเรียนกรองการตอบห้วนๆยังไงยังไงก็ต้องกลับเพราะทำสัญญาไว้กับทางจังหวัด เธอได้ทุนเรียนและทำไมเธอจึงต้องลำบากมากนักเดินมาเรียนไม่กินข้าวกลางวันฉันเองไม่ใช่คนร่ำรวยเป็นชาวสวนแต่ฉันคิดว่าสุขภาพของเราสำคัญกว่าเธอเหนียวเอาเงินทุนไปทำอะไรหมด ฉันได้ทุนเรียนปีละ 1,200 บาทมันไม่มากมายนักหรอกคุณพิทยาเธอเลี้ยงฉันมีที่อยู่ที่กินหนังสือเรียนใช้ของเก่าของเธอซื้อเฉพาะที่จำเป็นถึงอย่างนั้น เธอนึกสิเงิน 1,200 บาทน่ะต้องจ่ายค่าบำรุงค่าเสื้อผ้าค่าหนังสือและสมุดมันก็เหลืออีกนิดหน่อยฉันต้องเผื่อค่ารถไปเยี่ยมบ้านตอนปิดเทอมใหญ่อีกส่วนที่เหลือทั้งหมดฉันให้แม่ไว้ซื้อข้าวสาร ทำไมอย่างนั้นล่ะทำนาแล้วทำไมต้องซื้อข้าวกิน พอได้ข้าวก็ขายไปจนหมดเพราะต้องใช้หนี้ที่กู้เข้ามาและยังเช่านาอีกไม่ขายก็ไม่มีเงินใช้หนี้ไม่มีให้ค่าเช่านาพอขายหมดทีนี้ก็ต้องซื้อข้าวกินส่วนกับข้าวก็ตกกุ้งตกปลากินเอาเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดบ้างปลูกผักบ้างมันก็พออยู่กันไปได้ปีหนึ่งหนึ่งแต่ไม่มีเงินค่าเล่าเรียนให้ฉันฉันเลยต้องขยันเพื่อเอาทุน เงิน 1,200 บาทน่ะตอนเข้ามหาวิทยาลัยมันจะพอหรือ ตอนเข้ามหาวิทยาลัยเขาเพิ่มให้เป็น 2,500 บาทคงค่อยยังชั่วหน่อยนะ ฉันอยากได้ทุนเรียนบ้างพ่อแม่จะได้ไม่เหนื่อยมากนัก แวววันพึมพำทำอย่างไรจะได้พอเรียนจบแล้วเขาจะส่งไปทำงานที่ไหนก็ไปทั้งนั้นแหละ ขอตอนนี้ไม่ได้แล้วล่ะเธอรอปลายปีขอทุนเรียนปีหน้าสิอาจจะได้ถ้าไม่ได้ก็ทนเรียนไปก่อนไปขอเอาตอนเข้ามหาวิทยาลัยเลยลองถามอาจารย์ดูก็แล้วกันฉันได้ทุนเรียนเพราะสอบได้ที่หนึ่งมาตลอดตั้งแต่อยู่โรงเรียนประจำอำเภอได้ทุนเด็กฉลาดทุกปีพอเรียนสูงขึ้นทางจังหวัดเขาเลยส่งเสียให้เรียนไม่งั้นต้องอยู่เลี้ยงควาย กรองการแบมืออันหยาบกร้านให้แวววันดู ทำงานทุกอย่างเลี้ยงควายไถนาหว่านข้าวดำข้าวและมือของพวกนั้นล่ะมันอ่อนนุ่มไม่เคยทำงานในขณะที่เราต้องทำงานหนักและเรียนอย่างหนักเพื่อทุนการศึกษา ทำไมเธอถึงพูดเรื่องนี้กับฉันในเมื่อเธอไม่พูดเรื่องนี้กับคนอื่นแวววันชงน ไหนเธอแบมือของเธอสิแวววัน กรองการไม่ตอบคำถามแต่บอกให้แวววันทำกิริยาเหมือนกับหล่อน ขอดูมือให้ถนัดถนัดหน่อยสิ แวววันทำตามกรองการจับมือแวววันไปลูบคลำ ดูสิมันด้านพอๆกับมือฉันนั่นแหละฉันสังเกตเห็นเมื่อวันแรกที่เราเข้าแถวเดินมาเข้าห้องเรียนเล็บเธอกุดสีเล็บไม่สะอาดผิวเธอเนียนเกลี้ยงก็จริงแต่ก็แววกร้านแดดฝ่ามือมีรอยด้านจนแข็งเป็นตาปลาเธอเป็นคนจำพวกเดียวกับฉัน ฉันไม่นึกว่าเธอจะสังเกตถึงอย่างนั้นกรองการ ฉันไม่พูดแต่ฉันเห็นกรองการกัดฟันเน้นเสียงลอดไรฟันออกมาเธอคบพวกนั้นได้ยังไงนะพวกลูกนายพลลูกพ่อค้าใหญ่เห็นสนิทสนมกันเหลือเกินเธอช่างไม่คิดบ้างเลยนะว่าเขาเป็นคนต่างชนชั้นกับเราเขาเป็นพวกชนชั้นอภิสิทธิ์ แวววันไม่เข้าใจคำว่าอภิสิทธิ์นักแต่พอจะเข้าใจความหมายของประโยคที่กรองการพูดแวววันรู้สึกว่ากรองการเป็นคนน่ากลัวถ้าหล่อนเป็นชายการกระทำและความเกลียดชังของหล่อนจะรุนแรงกว่านี้สักเพียงไหน ฉันคบเขาเพราะฉันรู้จักเขามาตั้งแต่สมัยเรียนพิเศษกวดวิชาเข้าเรียนที่นี่คุณเก๋เขาเป็นคนน่ารักออกพยายามทำตัวให้เหมือนชาวบ้านกินข้าวในตรอกในซอย ส่วนวันเขาเคยช่วยเหลือฉันตอนมาฟังผลสอบไม่ทันเขาให้สำเนาประกาศผลสอบฉันพวกนี้อันที่จริงเขาก็ดีไม่ใช่ความผิดของเขาที่เกิดมาเป็นคนต่างชนชั้นกับเราถ้าเราเลือกเกิดได้ก็คงเลือกเกิดมาเป็นพวกเขาเพราะอยากสบาย แวววันพยายามให้ความยุติธรรมกับเพื่อนหญิงของตน เขาเป็นคนดีเหมือนคนอื่นๆไม่ได้เลวกว่าพวกชาวไร่ชาวนาชาวสวนอย่างเราไม่ได้มีความชั่วร้ายด้วยความเป็นชาวกรุงเป็นชนชั้นอภิสิทธิ์อะไรที่เธอว่า กรองการเหยียดริมฝีปากเหมือนจะหมิ่นวาจาของแวววัน พวกนี้ยังเด็กยังไม่รู้ว่าชนชั้นที่เขาอยู่น่ะเป็นชนชั้นอภิสิทธิ์แต่พอเขาโตกว่านี้เขาจะรู้สึกและรู้ตัวว่าเขาดีกว่าเราบางคนเห็นโลกสวยงามนึกว่าชาวนามีความสุขอยู่กลางทุ่งนาสีทองชาวสวนร่มรื่นใจด้วยกิ่งไม้ใบไม้ลำธารเขาไม่รู้ว่าโลกของเรามันไม่มีความสุขสกปรกและยากแค้นตกอยู่ใต้อำนาจเงินที่คนอื่นให้ยืมมาลงทุนเขาไม่รู้ว่าเขาสบายกว่าคนอื่นแต่พอเขารู้เขาจะเกิดความรู้สึกดูหมิ่นถิ่นแคลนมันเหมือนอย่างคนที่อยู่บ้านติดติดกับบ้านฉันที่อาศัยเขาอยู่เขามองฉันอย่างรังเกียจเมื่อรู้ว่าฉันเดินมาโรงเรียนไม่มีเงินแม้แต่จะกินข้าวกลางวัน เราห่อข้าวมากินกันดีกว่าเราสองคนดีไหม ไม่ละ กองการตอบอย่างไม่มีเยื่อใย ฉันจะอดข้าวกลางวันต่อไปเพื่อว่าฉันจะได้ไม่ลืมความยากแค้นเก่าๆของฉันฉันจะให้มันฝังลึกเข้าไปในสายเลือดของฉันจนไม่มีเลือนไม่ว่าเวลาจะผ่านไปสักกี่ปีไม่ว่าฉันจะกลายเป็นอะไรไปเมื่อฉันโตขึ้นกว่านี้ แวววันเข้าใจความรู้สึกของกรองการแล้วช่างน่ากลัวเสียจริงๆที่กรองการคิดจะเพาะความเกลียดชังชนชั้นสูงกว่าให้ฝังเข้าสายเลือดเข้ากระดูกจนแสะไม่ออก นี่มันเรื่องอะไรกันคนเราเลือกเกิดไม่ได้แล้วทำไมเราจะต้องเพาะความชิงชังเอาไว้แวววันถอยห่างจากกรองการมาแทบไม่รู้ตัวหล่อนกลัวผู้หญิงคนนี้กลัวความกระด้างผิดมนุษย์กลัวอารมณ์อันรุนแรงกลัวว่ามันจะเข้ามาครอบครองอารมณ์ของหล่อนเข้าบ้าง แวววันต้องการเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งต้องการขจัดความกระด้างที่มีมาแต่เด็กให้หมดไป แวววันอยากเป็นผู้หญิงจริงๆไม่ใช่ผู้หญิงแต่เพศอย่างกรองการ แต่แวววันหนีกรองการไม่ค่อยพ้น แวววันกินข้าวกลางวันเร็วเพื่อเอาเวลาที่เหลือไปอ่านหนังสือและทบทวนบทเรียนพอเข้าห้องเรียนกรองการจะตื่นจากการนอนอดข้าวของหล่อนและเข้ามาพูดคุยกับแวววัน มือของเธอเปื้อนอะไรสีแดงๆตามเล็บ ช่วยแม่ทำหมากสีหมากมันล้างยาก ฉันอยากให้มันล้างไม่ออกเอาเลยมันจะได้ช่วยเตือนใจเธอว่าเธอจะต้องทำงานหนักเพียงไรระหว่างเรียนหนังสือ บ้าจริงล้างไม่ออกน่าเกลียดแย่น้ำหมากมันจะจับจนเล็บแดงฉันฟอกสบู่ฟอกแฟบไม่รู้กี่รอบก็ออกไม่หมดฉันอยากให้เล็บสะอาดนี่ยางหมากยางพลูจับออกอย่างนี้ แวววันมองเล็บของตนอย่างไม่ชอบใจ งานมันของหนักของสกปรกไม่ใช่ของสบายของสะอาดมันก็ต้องจับมืออย่างนี้แหละจะได้ไม่ลืมเสียง่ายๆว่าเธอไม่เหมือนเขาอื่นคนอื่นเขาสบายค่ำลงก็ดูโทรทัศน์อ่านหนังสืออ่านเล่นบางคนก็มีครูมาสอนพิเศษที่บ้านจะได้เรียนเก่งกว่าคนอื่นเขามีเงินเพื่อบำรุงตัวเขาให้สวยงามสูงส่งกว่าคนอื่นๆเขาเรียนเก่งเพราะเขามีเงินซื้อหนังสือซื้อครูมาสอนถึงบ้านแต่เราเรียนเก่งเพราะอดทนท่องหนังสือจนขึ้นใจเกือบหมดเราใช้ความทุกข์ยากลำบากบำรุงตัวเราให้สูงส่งเท่าเขาแต่ไม่สวยงาม เธออย่าพูดเรื่องไม่เป็นมงคลหูแบบนี้เลยนะฉันไม่ชอบฟังเสียเวลาทำการบ้าน แวววันพูดตรงๆตามนิสัยบางครั้งแวววันจะคว้าหนังสือหนีไปนั่งในห้องสมุด จะได้ไม่ต้องเจอกรองการในตอนเที่ยงแต่ถ้อยคำของกรองการมีอิทธิพลนักมันตามขึ้นไปถึงห้องสมุด แวววันทำงานไม่ได้นั่งมองเล็บมือตัวเองเหม่อลอยทุกเย็นกลับจากโรงเรียนแล้วแวววันจะต้องช่วยแม่ทำหมาก หน้าฝนเป็นหน้าที่หมากชุกและราคาถูกขายไปสดๆไม่ได้ราคาเท่าไรต้องแบ่งมาตากแห้งเอาไว้ขายหน้าแล้งที่หมากสดขาดแคลนบางปีหมากแห้งได้ราคาถึงกิโล25 บาทแต่บางปีไม่แล้งจัดการทำหมากแห้งก็เสียแรงเปล่า เพราะขายได้กิโลละ 11-12 บาทไม่คุ้มค่าแรงงานกระนั้นชาวสวนก็ต้องเสี่ยงอย่างน้อยหน้าแล้งจะได้มีเงินในยามขาดแคลน เท่ากับเก็บหมากที่มีมากเหลือเฟือไว้ขายหน้าอื่นแวววันช่วยแม่คัดหมากลูกงามๆเตรียมไว้ไปขายที่ตลาดตอนเช้ามืด พ่อจะตื่นตั้งแต่ตี 3หรือตี 4เอาหมากลงเรือไปตลาดส่วนหมากไม่งามนักก็เฉาะเอาแต่เปลือกออกเหลือแต่เนื้อในแวววันไม่ถนัดใช้มีดโต้อันเล็กๆเฉาะแบบแม่แวววันใช้มีดเล็กค่อยๆฝานหัวออกแล้วกดคมมีดลงไปบนเปลือกงัดเปลือกออกทีละชิ้นจนหมด แม่ทำงานได้เร็วกว่าเพราะกล้าใช้มีดเฉาะลูกหมากแรงๆไม่เสียเวลาลากคมมีดอย่างแวววัน แต่แวววันทำไม่ได้มันมักพลาดไปโดนมือเสมอจนเข็ด ไวยวิทย์ช่วยงานอย่างคล่องแคล่วเหมือนกันเขาเป็นคนปีนขึ้นไปเก็บหมากและเป็นคนหั่นหมากในบางครั้ง เขาจะใช้ไม้แท่งหนาๆยาวประมาณ1 เมตรกว้างประมาณ10 เมตรทำเป็นที่ใสหมากด้านหนึ่งของไม้จะถูกเฉือนออกจนป้านเว้นริมเอาไว้ และเจาะริมให้เป็นรูกว้างพอจะสอดมีดเล็กๆเข้าไปได้ใช้ไม้เล็กๆอีกอันหนึ่งไถหมากมือหนึ่งจับลูกหมากไว้ลูกหมากจะถูกคมมีดที่สอดไว้เฉือนเป็นแว่นๆ และเร็วกว่าจะใช้มือฝานเอามากนัก แต่วิธีนี้ต่อมาต้องเลิกทำไปพักหนึ่งเพราะถูกลูกค้าบ่นมาว่าหมากแห้งที่ฝานแบบนี้บางทีแผ่นใหญ่เกินต้องการจึงต้องใช้มือผ่าหมากให้เป็นซี่ก่อนใส่หมากและใส่ด้านข้างหมากจึงแผ่นเล็กลงและช้าไปเพราะจับไม่ถนัดบางทีพลาดหล่นจากไม้ใสน่ารำคาญแม่จึงให้ผ่าหมากและใช้มือถือมีดหั่นเอาไวยวิทย์ทำงานละเอียดไม่ได้จึงต้องเปลี่ยนหน้าที่มาช่วยเฉาะหมากแทน แวววันรับหน้าที่หั่นหมากมือไม้จึงเลอะไปหมด ยางหมากจับจนแดงเกือบดำ เมื่อหั่นหมากได้มากพอแล้ว ก็จะเอาหมากเกลี่ยลงตะแกรงหรือกระด้ง เรียงไม่ให้หมากติดกันเป็นแผ่นโตๆ จะแห้งยาก หมากมียางมักจะเกาะกันเป็นก้อนๆ ต้องเอาชุบน้ำจึงจะแยกได้ พอเสร็จก็เอาไปตากแดด แต่หน้าฝนบางทีก็ไม่มีแดดไปเป็นวันๆ ต้องใช้รมไฟแทน แต่หมากรมไฟมักจะสีดำคล้ำไม่สวยเท่าหมากที่แห้งด้วยแดด ตอนเย็นแวววันช่วยเฉาะหมากเตรียมไว้ ตอนเช้าแม่จะหั่นหมากเอาออกตากแดดเอง แต่บางทีก็ต้องหั่นเอาไว้ เพราะขืนให้แม่ทำคนเดียวตอนเช้าไม่ทันแดด บ่ายๆฝนตกต้องเอาหมากรมไฟไม่สวยได้ราคาต่ำ พ่อช่วยเฉาะหมากเหมือนกัน แต่ตอนกลางวันพ่อไม่อาจช่วยได้เพราะต้องดูสวน รดน้ำบ้าง ถ้าฝนไม่ตกชุกนัก หรือถอนหญ้าเพราะหน้าฝนหญ้ามันงามเกินต้องการ บางทีตอนเช้าต้องตื่นแต่ดึก เอาหมากสดไปขาย พ่อจึงเข้านอนหัวค่ำกว่าคนอื่น แวววันทำงานหนักเพื่อให้ตนเองสูงส่งเท่าคนอื่น จริงของกรองการ กรองการเสียอีกที่สบายกว่าแวววัน หล่อนอาศัยบ้านคุณพิทยาอยู่ ช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แต่แวววันต้องทำงานหนัก กรองการคงนึกถึงพ่อแม่พี่น้องที่บ้านนอกว่าอดอยากลำบาก หล่อนจึงอดข้าวกลางวันเสียจะได้ไม่ลืมว่าหล่อนมาจากครอบครัวที่ยากแค้น แต่แวววันไม่ต้องการจะเกลียดชังใคร แวววันไม่ชอบความเกลียดชัง แวววันยกมือปิดหน้าตนเองห่อไหล่ด้วยความกลัวต่อความคิดของกรองการที่เริ่มจะแทรกซึมเข้ามาในสมอง ออกไปนะ ฉันไม่ต้องการความรู้สึกชนิดนี้ โอ้